คณิตเพิ่มเติมม สี่ เรื่องเซตแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง ก ข้อที่ สอง จงเขียนเซตต่อไปนี้แบบบอกเงื่อนไขสมาชิก ก็จะมีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกัน ข้อที่ หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า จากสมาชิกที่เราเห็นเนี่ยเราจะพบว่ามันเป็นเลขคี่ที่มีค่าเป็นบวก และมีค่าตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า ในการจะเขียนเงื่อนไขแบบบอกสมาชิก เราสามารถเขียนได้ว่าเป็นเซตของสมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนคี่บวกที่น้อยกว่า สิบ หรือเราอาจจะเขียนได้ว่า x เนี่ยเป็นสมาชิกของ c c ก็คือจำนวนเต็ม โดยที่ x เป็นจำนวนคี่ตั้งแต่ หนึ่งถึงเก้า เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนได้หลายแบบ ข้อที่ สอง จำนวนสมาชิกจะเห็นว่ามีค่าติดลบไปเรื่อยๆ และก็มีค่าบวกเพิ่มไปเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุด จากที่เราเห็นเนี่ยเราจะพบว่าสมาชิกทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวนเต็ม มีจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ แล้วก็ศูนย์ ดังนั้นเราสามารถเขียนเงื่อนไขแบบบอกสมาชิกได้ว่าเป็นสมาชิกของ x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็ม จากข้อนี้นะคะ สมาชิกก็จะมี หนึ่ง สี่ เก้า สิบหก ยี่สิบห้า สามสิบหก ซึ่งถ้าเราสังเกตตัวเลขเนี่ย หนึ่ง เกิดจาก หนึ่ง ยกกำลังสอง สี่ เกิดจาก สอง ยกกำลังสอง เก้า ก็เกิดจาก สาม กำลังสอง สิบหก ก็เกิดจาก สี่ กำลังสอง ยี่สิบห้า ก็เกิดจาก ห้า กำลังสอง และ สามสิบหก เกิดจาก หก กำลังสอง ตัวถัดไปก็จะเป็น เจ็ด กำลังสอง แปด กำลังสอง ไปเรื่อยๆ และจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ค่ะ มันก็คือจำนวนนับยกกำลังสอง ดังนั้นเราสามารถเขียนแบบบอกเงื่อนไขสมาชิกได้เป็นเซตของ x โดยที่ x อะค่ะ เท่ากับ n ยกกำลังสอง โดยที่ n ก็คือจำนวนนับก็คือเริ่มต้นจาก หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ เซตของ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด จะเห็นว่าทุกจำนวนเนี่ยหารด้วย สิบ ลงตัว หรือทุกจำนวนเนี่ยเป็นจำนวนเท่าของ สิบ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเขียนแบบบอกเงื่อนไขได้เป็น x เป็นสมาชิกของ n n ก็คือ natural number หรือจำนวนนับ โดยที่ x หารด้วย สิบ ลงตัว หรือเราอาจจะเขียนเป็นเซตของสมาชิก x โดยที่ x เท่ากับ สิบ คูณ n โดยที่ n เป็นจำนวนนับ เพราะฉะนั้นจำนวนนับจำนวนแรกก็คือ หนึ่ง ถ้าเราแทน n เป็น หนึ่ง สิบ คูณ หนึ่ง ก็จะได้ สิบ ถ้าเราแทน n เป็น สอง สิบ คูณ สอง ก็จะเป็น ยี่สิบ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าสมาชิกเซตหนึ่งเนี่ยเราสามารถเขียนการแบบบอกเงื่อนไขได้มากกว่า หนึ่ง แบบขึ้นไปค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ